สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Socialcam นะคะ สวัสดีวันนี้วันเด็กนะคะ นี่ก็มาอยู่ที่
นักเรียน
โรงเรียนวัดหนองแหนนะคะ
ที่ผู้ปกครองพาไปแต่งตัว
ก็มาทำกิจกรรมวันเด็กกันนะคะนี่
หรือไปเข้าห้องน้ำที่ไหนตอนนี้ได้เวลาจะแจกทุนการเรียนไม่ใช่จะแจกของขวัญปีใหม่เนื่องในการวันเด็กแห่งชาติปีใหม่
อันนี้ อยู่กับ หลวงลุงนะคะหลวงลุงก็กำลังจะรอแจกตังเด็กอยู่แล้วก็
ถ้ายังอยู่เทศกาลในเวลาการแห่งชาติของปีใหม่ไม่เกินวันที่ 15 เดือนมกราคมอยู่ในเทศกาลปีใหม่ครับ
เราก็จะมีขนมแจกด้วยนะคะนี่
โอ้ยมาถึงคึกคัก
ก็ รอ
ลูกหลานเราตามนี่ว่า
หลวงลุงกำลังจะแจกเงินให้เด็กๆอยู่ค่ะ
นะ เราไม่ได้เน้นเครื่องแต่งกายสวยๆมากมายนะครับเราเอาพอทำเรา นี่ก็ซื้อแจกหมดไปประมาณ 20,000
ดูสนุกสนานมากเลยค่ะ ดูแบบว่าแล้วอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีก
แต่มีบางคนผู้ปกครองก็จ่ายตังเองก็มีนะครับแต่ทางโรงเรียนก็จ่ายให้ก็มี พร้อมยังครับ
พร้อมยังคะ
คุณครูช่วยกันจัดตรงนี้นิดนึงมาอนุบาลไปก่อนเลยลูก
มาแล้วค่ะ
ของเรามีต่างชาติด้วยนะครับ โรงเรียนหนองแหนเป็นโรงเรียนยอดนิยมนะครับมีนักเรียนต่างชาติมาเรียนที่นี่หลายคนครับ มีทั้งประเทศลาว มีทั้งประเทศเขมร กัมพูชาแล้วก็มีทั้งประเทศ พม่า บ้านของเราเป็นโรงเรียนนานาชาติครับ
เห็นแล้วก็อยากกลับไปเป็นเด็กๆอีกนะคะ
วันนี้
ดูว่าสนุกสนานดี
ได้รับเกียรติจากหลวงพ่อ
แล้วก็มีแจกของรางวัลอีกบนเวทีเยอะแยะเลยนะคะ
นะครับได้รับเกียรติจากหลวงพ่อ
เยอะเลย ดูแล้วก็มีความสุขดีนะคะ
หน
ยังไงเด็กๆก็คืออนาคตของชาตินะคะ
ู ปีนี้หลวงพ่อมาแล้วต้องมาทุกปี
ยังไงเราก็ ช่วยกัน
ครับนะ
ปลูกปั้นแล้วก็ทำให้เขามี อนาคตที่ดีๆกันนะคะยังไงก็
ต้องขออภัยนะครับวันนี้หลวงพ่อแจกเฉพาะเด็กนักเรียนในโรงเรียนเท่านั้นนะครับ
ฝากไว้ด้วย
ต้องขออภัยจริงๆเลย
ยังไงก็ขอให้ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ
นะ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะ
เฉพาะนักเรียนในโรงเรียนวัดหนองแหนครับส่วนของขวัญตามโต๊ะหรือของคุณครูของอะไรคุณอรัญญากับเพื่อนๆของแจกอันนั้นแจกทุกคนครับ
ลาไปแล้วค่ะกับเด็กๆค่ะ อนาคตของชาติ บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อยเร็ว
แจกทุกคนเลย อาหารการกินกินได้ทุกคนทานได้ทุกคนครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้
บ๊ายบาย
ต้องขออภัยกันนะครับ